ตอนนี้บอดี้ครีมกับโปรตีนก็เย็นได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาดูวิธีกินกัน มีอุปกรณ์หลักเป็นถาดใส่สลิงเอาไว้ เพราะว่า มันจะได้ กินง่ายแล้วมันไม่เลอะเทอะลองไอ้ที่มันเผื่อจะหกด้วย เปิดเลย นี่เนื้อขาวๆนะ มันก็เหมือนกับ อาหารเหลวที่ใช้ใส่สลิงนั่นเองนะครับ โดยที่ทางเนี่ยนะครับเขาก็ มีโภชนาการครบห้าหมู่แล้วก็มีโปรตีนเหมือนกับที่หมอให้ไข่ขาว ไข่ลวกกินตอนที่อยู่โรงพยาบาล ซึ่งอันนั้นลวกแข็งเกินไป กินไม่ได้ด้วย แต่อันนี้เป็นโปรตีนที่มันละลายอยู่ในน้ำแล้วก็ใส่สลิงเนี่ยดูดได้ ก็จะดีกว่า เราจะได้รับคุณค่าทางอาหารได้ดีกว่า ก็อย่างนี้ครับ สูบไปอย่างนี้เลย แล้วก็ใส่ปาก ง่ายมากเลย ช่วงร่อนตอนนี้ยังชาไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่ จริงๆแล้วคนที่ต้องการฟื้นตัวเร็ว ก็คือต้องกินอาหารให้ ได้สารอาหารที่มากพอ <coughs> สำหรับการฟื้นตัว เพราะฉะนั้นผมก็มองว่าตัวนี้เนี่ยมันให้คุณค่าทางอาหารได้ดี นะ วันนี้มื้อเช้าก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ1แก้วนะครับ กับบอดี้คีย์แล้วก็โปรตีน วันนี้ก็ใช้ตัว บอดี้คีย์รส วานิลา นะครับ1ซอง แล้วก็โปรตีนขาวตัวนี้2ช้อน แล้วก็มีตัวไฟเบอร์นะ ตัวนี้ก็จะเป็นซองเขียวๆเล็กๆนะฮะ มันจะช่วยเรื่องของการ จัดการกับ ลำไส้เราให้มันมีกากอาหารก็จะได้ขับถ่าย ไม่ได้ขับถ่ายมาตั้งแต่เราโรงพยาบาลมาก็วันนี้เข้าวันแปดแล้ว มันตุยๆอยู่หลายวันอยู่แต่ยังไม่ออกสักที ก็เลยคิดว่าเติมไฟเบอร์เข้าไปเพื่อที่ไปกระตุ้นมันสักหน่อยหนึ่งนะครับ วันนี้ เป็นโภชนาการ5หมู่นะครับแบบที่ โรงพยาบาลเขาใช้กันนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นซองแล้วนะครับใส่น้ำ250ถึง300 400ก็แล้วแต่ความชอบ ชอบข้นๆก็ใส่น้ำน้อยๆหน่อย แต่ถ้าชอบใสๆก็เพิ่มปริมาณน้ำเข้าไปนะครับมีวานิลา มีช็อกโกแลต มีกาแฟ ก็เลือกทานเอานะครับส่วนผมวันนี้ก็ วานิลาก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับมื้อเช้าง่ายๆแล้วเดี๋ยวผมต้องไปทำความสะอาดช่องปากก่อนเพราะว่า ควรจะรีบจัดการให้มันสะอาดไม่งั้นมันจะเกิดแบคทีเรียแล้วจะมีปัญหาอย่างอื่นตามมา ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ